สวัสดีครับวันนี้มีเจ้า Subaru XV เข้ามา1คันนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว S Sport นะครับเป็นตัวท็อปนะครับผม รถเป็นสีเทาดำนะครับสีเทาดำเข้ม รถสวยนะครับสวยเดิมบางมากนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับผมไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับคันนี้ ดูรอบคันไว้ก่อนนะครับผม สีสวยใสเลยนะครับ กล้องถอยใช้งานได้ปกตินะครับผม สีเทาดำนะครับสีเทาดำ รถสวยนะครับคันนี้ประวัติ เข้าศูนย์ตลอดนะครับผม ตลอดตั้งแต่ที่ซื้อมานะครับ ล่าสุด ในรถคันนี้ไม่ได้เข้าแต่เข้า B-Quik นะครับ พอเข้าจนหมดสัญญาไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ XV Sport นะครับ ขับ 4 นะครับ Full Time เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะครับผม จะขึ้นเขาจะลงห้วยจะเข้าเมืองก็ได้หมดนะครับ แผ่นบังตาอยู่ครบนะครับผม ยางอะไรอยู่ครบนะครับ ด้านหลังยังออกกลิ่นรถป้ายแดงอยู่เลยนะครับ คันนี้รถปี 14.15 นะครับ คันนี้ลายผลิตอยู่ที่ปี 14.15 นะครับผม เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี เป็นเครื่องบ็อกเซอร์นะครับ Subaru เป็นเครื่องบ็อกเซอร์นะครับผม ขับดีมากนะครับผมช่วงล่างดีมาก เครื่องดีมาก ภายในสวยนะครับ ตำหนิน้อยมากครับคันนี้ มีพวงมาลัยขาดเล็กน้อยนะครับ ทุกอย่างสวยนะครับ คันนี้รถวิ่งอยู่ที่209,000 กิโลนะครับ ล่าสุดตอนนี้เพิ่ง service ถ่ายน้ำมันเกียร์ไปแล้วนะครับเปลี่ยนไส้กรองเครื่อง ไส้กรองอากาศแล้วก็ไส้กรองแอร์นะครับเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ เบาะสวยนะครับข้างใน ไม่มีช้ำนะครับผม เป็นพรมกระดุมทั้งคันนะครับ มีพรมกระดุมทั้งคันนะครับผม เบาะหลังไม่มีตำหนินะครับผมใช้งานน้อยมากนะครับ จอหัวหมอนติดทั้งสองข้างนะครับ จะเทสดูนะครับผม จอหัวหมอนนะครับผมฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ เป็นเส้นนิดเดียวนะครับ เป็นเส้นนะครับ มีตำหนินิดหน่อยจอหัวหมอน แต่ส่วนน้อยนะครับที่จะใช้ มีเส้นนิดเดียวนะครับนั่นแหละครับ แต่ถ้าเปิดไปแล้วมันจะไม่เห็นเส้นนี้นะครับ นี่ครับสองข้างติดปกติไม่มีสัญญาณนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เปิดอะไร จอหัวหมอนอยู่ครบทุกอย่างครบนะครับคันนี้ ยางกู๊ดเยียร์ทั้ง4เส้นดอกยางเต็มนะครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันนะครับผม มาต่อกับในห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องเดิมสนิทเลยนะครับ ไม่เคยมีชนหน้านะครับผม แผ่นเพจอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับน็อตไม่เคยแกะทำสีนะครับผมฝาโปรงหน้าไม่เคยแกะเลย ห้องเครื่องไม่ล้างนะครับ ปัดฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับคันนี้ได้เปลี่ยนเป็นหม้อน้ำมีเนียมแล้วนะครับผม รุ่นนี้หม้อน้ำชอบรั่วนะครับผม เขาจะรั่วที่รอยต่อนะครับ แต่คันนี้หมดปัญหานะครับผม เปลี่ยนหม้อน้ำมีเนียมลูกใหญ่นะครับผม ใหญ่มากครับ เรื่องความร้อนหายห่วงครับ คันนี้ service เปลี่ยนถ่ายของเหลวหมดแล้วนะครับ ไส้กรองก็เปลี่ยนหมดทุกอย่างนะครับผม น็อตเดิมนะครับผม ไหนดูนะครับ เดิมๆไม่เคยแกะกันเลยนะครับ สวยครับผมสวยคันนี้กระดูกเดิมเลย คันนี้ค่อนข้างที่จะดูแล service เกี่ยวกับน้ำมันเครื่อง แบรนด์ดังอยู่เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ประวัติที่ดูแลมา น็อตเดิมนะครับ ด้านหลังก็น็อตเดิม ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับผม รถอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมค่าสไลด์คิดตามความจริงนะครับ รถสวยนะครับ ถูกใจท่านใดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คันนี้ภาษี6นะครับเป็นไปต่อเป็น70แล้วนะครับผมมกราปีหน้านะครับ ยาวๆ1ปีเต็มๆไปเลยนะครับผม คันนี้เปิดอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ ราคาเกินคุ้มครับ รถสมบูรณ์นะครับ ป้ายทะเบียนสวยนะครับ ถูกใจก็คุยราคากันได้นะครับ ต่อรองกันได้ครับผม ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์ 0835374484 นะครับ สวัสดีครับ